โอเค ตอนนี้เรามาดูระบบการทำงานอื่นๆของ Sony บ้างนะครับ เมนู Shutter Steady Shot Release Without Lens นะครับ ให้ชัตเตอร์ทำงานเมื่อไม่ใส่เลนส์ Release Without Card ให้ชัตเตอร์ทำงานไม่มีการ์ดเก็บข้อมูล เมนู Custom Operation Dial Setup อันนี้สลับวงแหวนนะครับชัตเตอร์ไปอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลัง ช่องรับแสงไปอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลังอะไรเงี้ยสลับไปสลับมา AV TV Rotate นะครับ สลับการหมุนวงแหวนนะฮะว่าจะหมุนแบบตามเข็มหรือทวนเข็ม จริงๆ ระบบการทำงานของ Sony เนี่ยยังมีอีกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นระบบที่เกี่ยวกับการเชื่อมต่อ แล้วก็เป็นระบบที่เกี่ยวกับวิดีโอนะครับ ซึ่งวิดีโอเนี่ยผมยังไม่ได้มาพูดถึงในคอร์สนี้นะครับ ยกไปคอร์สหน้า เพราะนั้นเนี่ยฟังก์ชันต่างๆของ Sony ก็ ที่เกี่ยวกับเรื่องของวิดีโอเนี่ยเราก็จะไปพูดกันในส่วนของวิดีโอเป็นหลักนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับของ Sony ที่ใช้ในภาพนิ่งเนี่ย ผมใช้ Sony A7R3 อยู่นะครับ ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความพอสมควรแล้วครับ